สนับสนุนโดย Fisherman Friend Cherry หอม เข้ม สดชื่น จากอังกฤษ โซกูดนมทางเลือกเพื่อสุขภาพจากออสเตรเลีย เปิดประสบการณ์หนุ่มบาร์โฮสระดับดาวตัวท็อป
บูมเข้าสู่วงการการเป็น host ในบาร์โฮสได้ไง
สวรรค์ของผู้หญิงขี้เหงา
ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาใครนะคะ
อาชีพหาเงินง่ายแต่งตัวหล่อปาร์ตี้ดื่มเหล้าเล่นเกม เอ็นเตอร์เทนให้สุด
บูมเคยได้มากสุดกี่ดื่ม
เอาใจนักเที่ยวดุจเจ้าหญิง ติดใจมีเลี้ยงดูเงินเดือนหลักแสน พบกับพิธีกรในรายการดรภูวนาถคุณพลินในเคลียร์ชัดๆ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาที่เรากลับมาอยู่ด้วยกันนะครับกับเคลียร์ชัดๆในประเด็นร้อนประเด็นใหญ่กันนะครับวันนี้วันหยุดซึ่งสำหรับหลายคนอาจจะถือว่าเป็นวันหยุดก็ได้นะครับแต่เราไม่หยุดอยู่แล้วครับเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กันแบบนี้นะฮะ บ่ายโมงตรงได้เวลาปุ๊บเรามาเคลียร์ชัดๆกันในทุกช่องทางแล้วก็ร่วมเคลียร์ไปพร้อมกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือว่า TikTok พิมพ์ภาษาไทยได้เลยคำว่าเคลียร์ชัดๆเหมือนชื่อรายการนะครับส่วน YouTube ชินะ Channel ครับและ Instragram นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยกับเคลียร์ชัดๆวันนี้อยู่กับผมอั๋นภูวนาทคุณผลินนะครับ จริงๆจะว่าไปประเทศไทยมีหลายเรื่องนะครับที่เรา เวลาจะพูดแล้วต้องป้องปากกันหรือต้องแอบแอบคุยกันนะครับ ทั้งทั้งที่เรารู้ทั้งรู้ว่ามันมีอยู่จริงนะครับถึงแม้ว่ายุคสมัยจะเคลื่อนตัวไปพอสมควรจนในยุคปัจจุบันหลายเรื่องเรากล้าที่จะพูดกันออกมาเสียงดังมากขึ้นแล้วหนึ่งในนั้นคือสิ่งที่วันนี้เราจะเคลียร์ชัดๆกัน เคยได้ยินคำว่าบาร์โฮสไหมครับ อ่าผมว่าหลายคนพยักหน้าในความเป็นจริงแล้วคำว่าบาร์โฮสผมว่ายังเป็นเส้น เบลอๆอยู่ว่าเอ๊ะมันขอบเขตมันจบแค่ไหนมันเป็นแค่บาร์จริงๆเหรอหรือจริงๆแล้วมันมีอย่างอื่นเคลือบน้ำตาลแล้วแฝงเอาไว้มันคือธุรกิจการขายบริการทางเพศคนที่เรียกว่าเป็น host เลยอยู่ในบาร์โฮส เหมือน หรือต่างอะไรกับการที่เป็น ขออนุญาตนะครับขอพูดตรงๆนะเคลียร์ชัดๆ sex worker หรือเปล่าวันนี้ได้มารู้จักกันแล้วก็ผมจะถามให้นะครับแบบเคลียร์ชัดๆกันไปเลยก็แล้วกันนะครับอยู่ในรายการกับเราวันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในธุรกิจนี้โดยตรงเลยนะครับเรียกว่าเป็น host จากบาร์โฮสแห่งหนึ่งขออนุญาตใช้นามสมมุติละกันเรียกว่าคุณบูมสวัสดีคุณบูมครับ
สวัสดีครับพี่อัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมผมออกตัวตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับด้วยด้วยด้วยความไม่มีเจตนาใดทั้งสิ้น
ครับ
ขออนุญาตเคลียร์ชัดๆให้มันตรงๆกันไปเหมือนกับรายการแต่ว่าแต่ละคำถามไม่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นถ้าถ้าหากว่าบังเอิญถามอาจจะไปตรงหรือแรงบ้างสักหน่อยก็ก็ก็จะขออนุญาตออกตัวว่าขอโทษไว้ก่อนให้รู้ว่าพี่ไม่ได้มีเจตนาเลย
ครับ ครับ
นะฮะอ่ะอย่างแรกเลยถ้าให้ตอบว่าบาร์โฮสคืออะไรจะตอบว่า
ก็บาร์โฮสเป็น เอ็นเตอร์เทน สำหรับผู้ชายครับ อ่า เป็นงานของผู้ชาย เอ็นเตอร์เทน กินเหล้า เล่นเกมสนุกกันในโต๊ะครับ พูดคุยเป็นเพื่อนกันนะครับ
อืม ครับก็คืออ่ะมันมันก็คือเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวเป็นบาร์กินเหล้ากินดื่ม drink ทั่วไปเหมือนเฮฮาปาร์ตี้กันเพียงแต่ว่าในนั้นจะมี
ครับ
ผู้ชายหนุ่มหล่อ
ผู้ชาย ผู้ชายหล่อ
ผู้ชายหล่อๆมามามารวมมารวมตัวกันอยู่ในนั้นและคนที่เข้ามา
ๆใช่ครับ
เป็นผู้หญิงเท่านั้นไหม
สมัยนี้เปิดรับแล้วครับ เข้าได้ทั้งสาวประเภทสอง ได้ทั้งเกย์
อ๋อ ก็คือได้ทุกเพศ
ใช่ ผู้ชายก็เข้าได้
ขออนุญาตนะฮะเผื่อบางคนนึกไม่ออกมันถึงขนาดว่าเข้าไปแล้วแบบเรานั่งอยู่ในตู้กระจกอะไรกันติดเบอร์กันขนาดนั้นเลยไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ เป็นโต๊ะส่วนตัวโซฟา
อืม ก็เหมือนผับเหมือนทั่วไป
ก็ ใช่ เหมือนผับแต่เป็นแบบโซฟานั่ง นั่งดื่ม
ครับ อ่ะสมมติสมมติว่าพี่อั๋นเป็นผู้หญิงนะแล้วพี่เข้ามาแล้วนี่คือโซฟาของพี่
ครับ
พี่อั๋นนั่งปุ๊บ มันจะมีคนเดินมาหาพี่อั๋นแล้วก็พาน้องๆเดินวนมานี่คือสิบคนแรกค่ะอย่างเงี้ยเหรอ
ก็คือ อย่างแรกเลยเข้ามาในร้านนะต้องมีเซลล์รับโต๊ะก่อน
เซลล์รับโต๊ะโอเค
ใช่ครับ เขาจะมาแนะนำ แนะนำให้เรียกเด็ก ทีละห้าคน ทีละเซต
อืม ครับ
ถ้า ถ้าเราถูกใจคนไหนเราก็ชี้คนนั้น ถ้ายังไม่ถูกใจก็เปลี่ยนเซตไปเรื่อยๆ เปลี่ยนเซตไปเรื่อยๆ
อืม
สตาร์ทที่ห้าดื่ม
สสตาร์ทที่ห้าดื่ม
ใช่ครับ
คำว่าห้าดื่มในที่นี้ก็คือเหมือนกับเป็นการการันตีรายได้
ก็คือเริ่มต้นที่ห้าดื่ม
ของ
ถ้า ถ้าเรียกโลมานั่ง
นั่งก็คือมานั่งข้างๆอยู่กับเราในคืนนั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งเราเรียกได้มากกว่าหนึ่งคนไหม
ใช่ครับ บางคน บางทีก็เรียกเป็นสิบเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ บางทีก็เหมาเลยครับ
อ๋อเหรอคืออาจากกี่คนก็จ่ายไปเถอะแต่เป็นอันว่าการันตีเริ่มต้นไม่ได้แปลว่าห้าดื่มแล้วเหมาแบบเหมือนบุฟเฟ่ต์นะไม่ใช่นะแต่อย่างน้อยคือทุกคนถ้าหนึ่งคนที่มาอยู่โต๊ะเราประจำคุณต้องให้เขาห้าดื่มเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ
แต่หลังจากนั้นเลยขึ้นไปได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ
ดื่มหนึ่งเนี่ยคิดเท่าไหร่ฮะ
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบบอกได้ไหมสามร้อยเจ็ดสิบเราต้องให้ร้านเท่าไหร่แล้วเราเก็บไว้เท่าไหร่
เอ่อ เราได้สามร้อยสามสิบ
โอ้เขาให้เยอะเหมือนกันเนาะแล้วร้านก็หักไปสี่สิบ
ใช่ครับ
อืมอันนี้คือเฉพาะที่ที่เราทำแต่แต่ละที่อื่นเรารู้ไหมว่าที่ที่แพงๆเลยมันมีดื่มแล้วเท่าไหร่แพงๆหรือนี่ถือว่าแพงละ
เนี่ยที่ ที่ผมทำอยู่เนี่ยร้านใหญ่ที่สุดแล้วครับ
อ๋อเหรอฮะแล้วเวลาเราเดินมาเลือกเนี่ยฮะเราแต่งตัวยังไงฮะโทษนะเราต้องใส่แบบ บ็อกเซอร์หรือชุดว่ายน้ำหรืออะไรอย่างงี้ไหมฮะ
คือเขา
หรือกางเกงยีนต้องถอดเสื้อโชว์
บาร์โฮสเนี่ยเขาจะเขาจะ เป๊ะครับ เซ็ตผม แต่งตัวสะอาด น้ำหอม พูดจาดีดูแลดี เอนเตอร์เทนดีครับ
ต้องต้องน้อยชิ้นไหมหรือห้ามน้อยชิ้นหรือแนะนำมันมีกฎระเบียบไหม
คือเขาจะไม่ใส่เสื้อกล้าม ไม่ใส่เสื้อแขนกุด
ก็คือแต่งตัวหล่อ
ใช่ครับ
แบบเป็นผู้ชายหล่อที่ออกไปเดินถนนออกไปเดินห้างทั่วไปได้เลย
ไม่ใส่ ไม่ใส่เกงขาสั้น ไม่ใส่เกงขาสั้น
เพราะอะไรมีไหมพี่นึกว่าแบบจะต้องแบบโชว์แบบโอ้โหดูกล้ามขาผมสิครับดูกล้ามแขนไบเซ็ปผมสิครับอะไรเงี้ยไม่มี
อันนั้นจะไม่ใช่คอนเซปต์บาร์โฮส บาร์โฮสจะไม่โชว์เรือนร่างขนาดนั้นครับ
อืม ถ้าสมมติว่าพี่อั๋นจะทำบาร์โฮส นี่นี่พูดจริงนะอะลองดู ถ้าพี่อั๋นจะทำบาร์โฮส ไม่ต้องเกรงใจนะ พี่ต้องต้องปรับอะไรบ้างเช่น
คือพี่พี่หล่ออยู่แล้ว
โอ้โหเช่นเช่นเช่นพี่พี่ต้องไปออกกำลังกายให้มากกว่านี้หน่อย หรือแบบพี่ต้องพูดน้อยๆหน่อยนะ หรือแบบพี่ต้องพูดช้าๆหน่อย
อ๋อพูดพูดเยอะๆนี่ลูกค้าก็ชอบเหมือนกันเอนเตอร์เทนดี
อ๋อเหรอพี่ต้อง พี่พูดเสียงต่ำกว่านี้ไหม
พูดแบบนี้เลยครับ
แล้วเวลานั่งพี่ต้องแบบเริ่มต้นด้วยการแบบต้องต้องจับมือเขาต้องมันมันเป็นยังไงบ้างอะ
ก็พูดพูดพูดหว่านล้อมก่อน
ว่า
แบบเป็นไงบ้างครับทานข้าวหรือยังครับ
อ่ะสมมติเนี่ยสมมติพี่เลยเนี่ยนั่งมาปุ๊บสมมติมาครั้งแรกด้วย พี่ก็ตื่นเต้นมาครั้งแรกเฮ้ยทำตัวไม่ถูกเลยทำไงดีวะเฮ้ยฉันไม่น่ามาเลยว่ะเขินจังเลยอุ้ยแต่ชอบคนนี้ชี้บูมนั่งปุ๊บปุ๊บตอนนี้พี่นั่งตื่นเต้นอยู่ จิบน้ำหรือจิบเหล้าอยู่นิดนึงอ่ะบูมจะเริ่มต้นพูดกับพี่ว่าอะไร เพื่อทำให้พี่ผ่อนคลายแล้วแบบคราวหน้ามามันต้องเรียกฉันอีกเนี่ย
ตรงเนี้ยมันอยู่ที่แต่ละคนที่ให้ลูกค้าติดมันยากมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ลูกค้าเขาจะกลับมามันอยู่ที่
อ่ะบูมก็นี่ไงพี่ถึงถามไงว่าว่าระดับดาวอย่างบูมอ่ะจะจะทำยังไงจะพูดจะพูดอะไรกับพี่ก่อนจะนั่งเบียดแล้วก็เริ่มต้นด้วยหนึ่ง สอง สาม สี่ pattern ที่สำเร็จทุกทีอย่างเงี้ย
คือถ้าเขาเรียกเราแล้วคือเราชอบเขาชอบเราแหละอยู่ที่เราใส่ใจเขา
อืม
มันพูดไม่ได้ถ้าเราอยู่หน้างานนั้นอ่ะเราใส่ใจมากเท่าไหร่อ่ะเราได้จะจะได้ใจเขา
อืมส่วนใหญ่เราทำให้เขาหัวเราะไหมต้องพูดตลกไหมต้องเล่นตลกไหมหรือว่าต้องทำอะไรอ่ะ
แล้วแต่มุกบางทีนั่งกับลูกค้าไม่ต้องกินเหล้าเลยก็ได้
อืม
ครับ
มันคือก็คือต้องดูว่าลูกค้าคนนั้นชอบอะไรแบบนี้
ใช่ครับ
อืมครับผมเพราะฉะนั้นจริง
พี่อ่านก็น่าน่าลองไปเที่ยวบาร์โฮสดูนะครับ
ๆจริงเหรอ
ใช่ครับจะได้จะได้รู้ว่าเป็นยังไง
แล้วพี่ อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะได้ฮะเดี๋ยวพี่จะลองคุยกับทางโปรดิวเซอร์รายการ
ใช่พาพี่จุ่มไปครับ
อ่ามีการเอ่ยชื่อในรายการแล้วครับเดี๋ยวเราจะชวนโปรดิวเซอร์พี่จุ๋มไปเราอาจจะได้เทปพิเศษถือว่าเป็นเคลียร์ชัดๆนอกสถานที่เราอาจจะให้บูมเป็นคนพาทัวร์
ใช่เอ็นหาหาเด็กเอ็นพรีเมียมเลยครับ
อ๋อมันมีเกรดด้วยเหรอมันมันมีเกรดไหมในร้านมันมีไหมอย่างแบบโทษนะแบบอย่างผู้หญิงเขาจะมีเลขตองของผู้ชายมีไหมเลขแบบขอบเพชรอะไรอย่างเงี้ยมีป่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ครับ
แปลว่าทุกคน drink ราคาเท่ากัน
ใช่ครับ
อืมครับย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะบูมเข้าสู่วงการการเป็น host ในบาร์โฮสได้ไงเราเริ่มยังไง
ก็คือคือตอนนั้นน่ะมาต่างจังหวัดใหม่ๆเพิ่งเรียนจบอะครับ
ครับเรียนจบนี่คือจบระดับ
ก็ ปริญญาตรีครับ
จบปริญญาตรีถามได้ไหมคณะอะไร
การจัดการอุตสาหกรรมครับ
ได้ลองหางานเนี่ยฮะ
ก็คือไม่ชอบมันมันมันไม่อิสระครับ
อืม
ก็เลยยังไม่ทำงาน
อ๋อยังไม่ได้เคยยังไม่เคยเข้าสู่การทำงานเลย
เพิ่ง เพิ่งจะเรียนจบตอนนั้นครับ
โอเคอ่ะเข้ามากรุงเทพแล้ว
เขาก็คือไปไปเที่ยวผับแล้วทีนี้เขาถามว่าทำงานอะไรซึ่งไม่รู้จักกันมานั่งกินเหล้าแบบนั่งอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาก็ก็บอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรเขาบอกว่างั้นก็ไปทำบาร์โฮสสิ ก็คือตอนนั้นก็เริ่ม search หาแล้วครับ
อืม
ก็อยากลองดู
แล้วสุด สุดท้ายเราติดต่อคือเขาให้เบอร์ไว้หรือว่าเราไป search หาเอง
คือเราไปหาเองเขาเขาแค่แนะนำเฉยๆว่าอ้าวไปทำงานบาร์โฮสสิ
อ๋อเขาไม่ได้เป็นคนที่มาจากบาร์โฮสมาหาเรามามาหามาหาคนไปทำงานด้วยเขาแค่พูดขึ้นมาเฉยๆแล้วมันจุดประกายแล้วเราไป
ใช่
search เอง
ใช่ให้แบบแนะนำให้เราไปทำงานบาร์โฮสแต่ทั้งๆที่เขาไม่ได้ไม่ได้อะไรกับจากเราเลย
ครับ ครับแล้วพอเรา search แล้วเราก็เดินไปสมัครเงี้ยเหรอ
ก็ ก็คือหา ถามเพื่อนที่เป็นเด็กเล้า
เด็กเล้าคือผู้หญิง
ใช่ผู้หญิง
ครับ
ว่ามีที่ไหนบ้าง
อืม
เขาก็เลยพาไปแนะนำไปไปสมัครสองร้านไม่ไม่ได้
อืม ไม่ได้
แล้ว ครับ
ทำไมอะ ทำไมรู้ไหมว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่ได้อะ
ตอนนั้นยังไม่หล่อเลยครับ
อ๋อเหรอทำไมตอนนั้นจากจากตอนนี้ยังไงเหรอถามเลย
คือคือตอนนั้นน่ะก่อนจะก่อนจะทำงานน่ะ มันคือดูดูไม่หล่อไม่ไม่เด่น แล้วพอมาทำงานปุ๊บคือทรงตอนเนี้ยคือหล่อมันต่างกัน
เพราะเพราะอะไรเพราะเราไปออกกำลังกายเพราะถามตรงๆนะคือเรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นใคร
คือเราดูแลตัวเองดีแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่า ว่าเราว่าเราต้องทำยังไงให้ให้เราหล่ออะ
ไอ้ไหนบอกดิทำยังไงให้หล่อทำไงให้ได้งาน
คือเซ็ตผมดูแลตัวเองดีแล้วก็แต่งตัวดีแบบมันจะเหมือนอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆครับเวลาทำงานอ่ะ
โทโทษนะพี่ถามตรงเราเราต้องไปทำหน้าทำจมูกทำอะไรอย่างเงี้ยไหม
มันจะหล่อขึ้น อ๋อ แต่ผมไม่ได้ทำแต่ว่า ทรงทรงมันดีอยู่แล้ว
อ่าฮะเพียงแต่เราไปดูแลหน่อยฮะ
แล้ว ใช่ครับดูแลตัวเองแต่ว่ามีเดี๋ยวนี้เขาทำหน้าฉีดโบท็อกซ์อะไรครับ
อ่า อืมซึ่งต่างคนต่างต้องไปทำมาให้พร้อมเองหรือเข้าสู่กระบวนการแล้วเขามาช่วยแนะนำว่าไปเติมไม่นี่คือทางร้านช่วยดูไหม
ก็คือเขาจะแนะนำเซลล์อะเขาเขาจะแนะนำเด็กเองว่าควรจะทำอะไรยังไงแต่เด็กก็จะรู้ด้วยว่าเหมือนแข่งกันอะ
ครับ
ทำงานร้อยคนก็มันก็ถ้าเกิดยืนไม่ติดวันเนี้ย คุณก็ต้องรู้ตัวอยู่แล้วว่าคุณต้องไปทำอะไรเพื่อให้ตัวเองหล่อขึ้น
อืม ครับ
แต่แต่พี่ก็ทำงานบาร์โฮสได้นะครับ
หมายถึงพี่อันนั่นเหรอฮะ
ใช่ครับ
จริงเหรอฮะ
จริงครับตัวจริงหล่อกว่าในกล้องอีกครับ
<laughs> ผมเขินแล้วนะเนี่ย <laughs> อ่ะทำยังไงมันมีทริคไหมในคนที่เยอะแยะมากมายแล้วเข้ามายืนน่ะทำยังไงถึงจะทำให้คนที่นั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เลือกเราไหนลองบอกดิในฐานะที่เป็นดาว
คือยืนอะแบบต้องยืนแบบเดินรีบเดินไปแบบมั่นใจเลยก็ยิ้ม
ยิ้ม
แล้วจะแล้วยืนยังไงครับ
อ่า
ยืนให้เขาเลือก
พี่แล้วพี่ก็นั่งอย่างเงี้ยเหรอพี่ก็นั่งมองอย่างเงี้ยเหรอแล้วพี่ก็เอาคนนี้
ใช่แล้วก็ชี้ว่าถูกใจคนไหนก็จะชี้
แล้วเราก็จะมานั่งข้างๆเลย
ถ้าถ้าถูกใจก็มามานั่งข้างๆเลย
ครับผมแล้วส่วนส่วนใหญ่คนที่มาเป็น สาวโสดเป็นผู้หญิงวัยทำงานเป็นผู้หญิงวัยกลางคน มาเดี่ยว หรือยังไงฮะจากจากจาก character ทั่วไปลักษณะทั่วไป
มาเดี่ยวแล้วก็ มาแบบกับเพื่อนเยอะๆแล้วแต่
อืมอายุล่ะ ขอขออนุญาตใช้คำนี้เลยให้ชัดแก่ที่สุดที่เป็นลูกค้าอายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบครับ
นั่งกับเราปะ
ใช่ครับ
แล้วเขาแต่งตัวยังไงมา
แต่งตัวดี
ผู้หญิง เจ็ดสิบคำว่าแต่งตัวดีคือแต่งตัวเป็นคนอายุเจ็ดสิบที่ดูดี
เป็นเป็นเป็นคุณนายเลยเป็นคุณนายเลย
อ๋อเป็นคุณนายเคยมีแบบ เซเลบ คนดังดาราดังแวะเวียนมาเป็นลูกค้าประจำของเราบ้างไหมฮะ
ก็คือมีครับมีมาเที่ยวก็คือเป็นก็คุยเล่นกันสนุกสนุกอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่ะ แอบถามได้ไหมว่าระดับไหนอะระดับแบบนางเอกตัวท็อปเลยครับพี่หรืออะไรอย่างงี้เปล่าอะ
บอกไม่ได้ครับแต่มาแน่นอนพวกดังๆอะครับ
นี่บอกไม่ได้แต่มาแน่นอนครับพวกดังๆนะฮะแต่เพราะฉะนั้นจริงๆนะผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญมากที่สุดเลยคือการเก็บความลับของลูกค้านะครับพี่ถามตรงๆนะพี่ว่าหลายคนก็คงยังคาใจกันอยู่นิดนึงว่านั่งแค่คุยเป็นเพื่อนเฉยๆ เอ็นเตอร์เทน ทำให้มันสนุกสนานร่าเริงเฮฮาปาร์ตี้ แล้วแยกย้ายกันกลับ หรือจริงๆแล้ว มันมีอะไรที่มากกว่านั้นเอาถามเลย มันเลยเถิดไปจนถึงเรียกว่ามีการขายบริการทางเพศเกิดขึ้นมา
ไม่ครับงานแบบนี้คืองาน เอ็นเตอร์เทน เขาจะไม่ feel ผัวเมียครับ
อืมอ๋อเขาใช้คำว่า feel ผัวเมียเหรอ
ใช่ครับ
อ่าอ่าแล้วในความมืดๆแอลกอฮอล์พุ่งพล่านนั้นมันมีควักมีล้วงไหมฮะ
ของผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเขาจะชอบกอดชอบหอมชอบจูบ
อืม อืม
ผู้ชายมันไม่ค่อยเสียหายครับ
อือฮึ อ่า ผู้หญิง สมัยนี้บางคนก็ไม่ได้ชอบแค่นั้นนะ ถ้าเขาชอบคือคือคือไม่ไม่อยากบอกว่าสมัยนี้นะสมัยไหนมันอาจจะมีนะแต่ถ้าเขา เรา มี เรามีเราแบบปัดป้องทำให้เขาไม่พอใจหรือโมโหได้ไหมหรือไม่ได้ถ้าเขาจะเราก็ เราจะรับมือยังไงถ้าเขาจะไปต่อ
อ๋อ เคสแบบเนี้ยแบบผู้หญิงแบบ <coughs> แกล้งเมาอย่างเงี้ยให้ไปส่งห้อง
อืม อืม
บางทีเที่ยวแบบต้องการผู้ชายกลับไปนอนอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาเขาก็จะแบบ หนีให้เซลล์คุย
เพราะฉะนั้น ถ้าให้พูดตรงนี้แปลว่าเรายืนยันว่าบาร์โฮส ไม่ใช่สถานที่ที่มีการขายบริการทางเพศ
ไม่ครับ ไม่ได้ขายตัว
ไม่ได้ขายตัว
ใช่ครับ
แล้วเขามีเสนอต่อปะ
อันนี้อยู่ที่โค้ชแต่ละคนว่าเขาจะยังไงครับ
แต่ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปตกลงกันเอง
ใช่ครับ
ทางร้านไม่รับรู้
ใช่ครับ
มันก็จะกลายเป็นเรื่องของคนสองคนละ
ใช่ครับ
เป็นเรื่องส่วนตัวละ
ครับ
อืมที่ผ่านมามีไหมฮะที่นั่งทั้งคืนแต่ห้า drink หรือห้าดื่มห้าดื่มแล้วไม่ให้เราเพิ่มเลยอ่ะ
ต้องบอกเซลล์ต้องถามบางทีต้องถามเซลล์ด้วยว่าลูกค้าคนนี้จะให้กี่ดื่ม ถ้าเขาก็ได้แค่ห้าดื่ม ก็ต้องบอกเขาว่าเออเดี๋ยวน้องขอไปยืนต่อ
อ๋อแปลว่าบางทีเซลล์ก็จะเดินมาหาพี่แล้วบอกว่าอืมจะจะดื่มเพิ่มไหมเนี่ยไม่งั้นน้องเขาจะขอไปนั่งโต๊ะนู้นแล้ว
ใช่ครับ
อืมเพราะฉะนั้นเซลล์จะเป็นคนที่คอยช่วยเด็กอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวเซลล์เองก็จะได้ drink ด้วยต่างหาก
ใช่ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่คือมันเป็นระบบวิธีการนี้แล้วก็จะเคลียร์เงินกันทุกวันเนาะพอร้านปิดปุ๊บก็จ่ายเงิน
ใช่ต้องมีเซลล์รับโต๊ะ วีคหนึ่งสิบห้าวัน
สิบห้าวันจัดการเคลียร์ที
แล้วอีกห้าวันได้เงิน
อ๋อรู้ยอดสิบห้าวันรู้ยอดอีกห้าวันเงินเข้าบัญชี
ใช่ครับ
บูมเคยได้มากสุดเลยอะตั้งแต่ทำงานมาเนี่ยกี่ดื่ม
ก็ร้อยดื่มขึ้น
ต่อคืนเหรอ
ใช่ครับ
ว้าวถามอีกที่บ้านรู้ไหมว่าเรา
ที่บ้านรู้ครับ
ครับเขาตอนบอกเขาเขารู้สึกไงบ้าง
ก็คือเราไม่ไม่มีงานทำเราก็อยากลองดูครับ ก็บอกเขา เขาก็โอเค ลองดู
เดี๋ยวผมจะกลับมาในช่วงหน้านะคุณผู้ชมผมอยากรู้จังเลยว่าผมถามไปแล้วนะว่าครอบครัวรู้ไหมเพื่อนรู้ได้แล้วแฟนล่ะรู้ได้ไหมแล้วรู้แล้วแฟนว่ายังไงแฟนยอมไหมเดี๋ยวกลับมาคุยกันกับเคลียร์ชัดๆเรื่องของบาร์โฮสกับโฮสตัวจริงวันนี้พักแป๊บเดียวครับ
สนับสนุนโดย ตั้งงี่สุนซูเปอร์สโตร์ เนต้า Popularizer of Smart อี วี สรรสร้างนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อทุกคน
ในช่วงนี้
รัศภูมิคลินิก เซเลบแบรนด์เสื้อผ้าแฟชั่นของคนไทย แตกต่างแบบ New Gen
ผมถามค้างเอาไว้ว่าแล้วอย่างเงี้ยเขามีความรักได้เหรอมันไม่ขัดกับลักษณะของงานเหรอบางคนแค่มองผู้หญิงก็ทะเลาะกันโลกจะแตกแล้วนี่ต้องไปนั่งบริการผู้หญิงคนอื่นด้วยเอาถามต่อเลยดีกว่าบูมมีแฟนไหมฮะตอนนี้
ตอนนี้ไม่มีครับ
แล้วตั้งแต่ทำงานมา แปดเก้า ปีเนี่ยมีแฟนไหม
ไม่มีครับ คือตั้งคือตั้งใจทำงานแบบมันอิสระครับ ยังไม่พร้อม
ไม่มีเลยเหรอไม่มีแบบไม่ไม่ไม่เหงาแบบก่อนนอนไม่อยากโทรหาใครเพื่อที่จะ good night แบบคิดถึงเธอนะ
ก็เหงาอะคุยกับลูกค้าเนี่ยแหละครับ มันเหมือนเพื่อน
อ๋อเหรอเพราะฉะนั้นเวลาเราเหงาเราก็คือคุยกับลูกค้าเลย
ใช่ครับ
ก็คือเราแปลว่าลูกค้าที่มาก็จะส่วนใหญ่จะมีไลน์กัน
ใช่ครับ มี contact
อื แล้วเราเคยปิ๊งหรือหลงรักลูกค้าของเราเองไหมฮะ
เคยครับแต่ว่าคือเขามีครอบครัวอยู่แล้วมีเราก็คือไม่สามารถที่จะเป็นแฟนเขาได้ครับ
มันมันเป็นกระบวนการจีบกันเกิดขึ้นก่อนป่ะหรือว่าเราแอบแอบรักเขาอยู่ในมุมเงียบๆของเราหรือแบบเฮ้ยมันมันค่อยๆเติบโตคือเราจีบเขาเขาก็เล่นเล่นด้วยคุยกันไปคุยมาหวานๆอะไรเงี้ย
ก็จีบคุยกันเนี่ยนะครับ
อือหือและเราคิดว่าเขามีใจกับเราไหม
ก็มีครับแต่คือคือเราก็เจอกันแค่กินเหล้าอะครับ
ถ้าเกิดเป็นเป็นเป็นลูกค้าที่เราเกิดปิ๊งด้วยอ่ะแล้วเราก็บริการเขาบริการไปบริการมาเอาไม่ใช่แค่เขาอยากได้เราแล้วอ่ะเราผู้ชายมันเครื่องติดก็ไม่ได้ยากเย็นนะแล้วเราจะหยุดตัวเองได้ยังไง
ก็คือเราจะไม่เป็น feel ผัวเมียกับลูกค้าอยู่แล้ว
อืมอันนี้คือกฎเลยป่ะ
ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่แค่เราบอกตัวเราเองหรือเป็นเป็นกฎเหล็กของผู้ชายบาร์โฮสทุกคน
ใช่ครับเขาจะไม่เขาจะไม่มีอะไรกับลูกค้า
อ๋อเหรอนี่คือนี่คือกฎทองป่ะ
ใช่ครับ
อืมเพราะว่าเขาบอกไว้ไหมว่าถ้าคุณพลาดไปมีอะไรกับลูกค้าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ก็มีปัญหาทำงานยาก
อืมเพราะว่ามันจะเริ่มการหึงหวงละครั้งต่อไปครั้งต่อมา
ใช่ครับ
ปกติถ้าลูกค้าจะมาเขาจะนัดเราก่อนล่วงหน้าไหมฮะอย่างเช่นวันนี้ฉันจะมานะเธอห้ามนั่งกับคนอื่นนะอย่างเงี้ยเธอต้องรอฉันนะอย่างเงี้ย
จะบุ๊กไว้ก่อน
อ๋อมีการบุ๊กกันไว้ก่อนด้วยนะครับเราเคยเจอเคสแปลกๆเคสหนึ่งผมแอบคุยเขานะฮะหลังไมค์ไปเขาบอกว่าเยอะมากเลยที่บางครั้งสามีพาภรรยามาเที่ยวหรือแม้แต่แฟนเนี่ยมากันคือแฟนผู้ชายพาผู้หญิงมาเที่ยวเขาเขามากันในรูปแบบไหนอะเขามาแบบขำๆแบบเหมือนแกล้งเมียหรือว่าเขามากันแบบจริงจังเลยอะเพื่อที่จะให้เราช่วยแก้ปัญหาครอบครัวมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์หรือระดับไหนมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหม
เขาเขาเป็น feel มาเที่ยวผู้ชายพาแบบแฟนมาเที่ยวสนุกมากกว่าให้เรียกเด็กแล้วก็แกล้งจับผู้ชายไอ้ผู้ชายก็มาแกล้งโนเนีย host อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกก็คือจับมือแฟนให้โนเนีย host
อ๋อ
ครับ
อืม
จะสนุกสนุกมากกว่าเป็นแบบขำๆ
มักจะเป็น feel แบบนั้นมากกว่า
ใช่ครับ
แต่อันนี้ก็ต้องเป็นผู้ชายใจกว้างก่อนนิดนึงนะฮะถามมาสักนิดนึงแล้วกันนะฮะลูกค้าสูงอายุที่เราบอกว่ามามันไม่เกี่ยวกับเรื่องอายุนะเดี๋ยวหาว่าบูลลี่กันผมเข้าใจว่าอายุเท่าไหร่ก็มีสิทธิ์จะมา
ใช่ครับ
แต่ในความรู้สึกของเราอ่ะโอ้โหหันไปปุ๊บเรารู้สึกว่านี่ระดับยายเลยนะแล้วเวลาเราดูแลยายที่บ้านกับดูแลคนในอายุเท่ากับยายเราอ่ะแต่มาอยู่ในบาร์โฮสอ่ะเราไม่ได้ดูแลเขาในฐานะยายนะเราต้องดูแลให้เขาแบบมีความซู่ซ่าทำให้เขารู้สึกเหมือนยี่สิบอีกครั้งอย่างเงี้ย เราทำเราบิวตัวเองไปสู่จุดนั้นได้ไงอะ
คือเราเราให้ความสำคัญกับเขาอะเขาจะดูแบบเด็กเลย
อ๋อเหรอ
ใช่เขาจะดูฟินดูเด็กเลย เราจะกอดนัวเนียเขาอะครับเขาจะชอบ
อืม
ครับ
วิวิวิธีการทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะเช่นบอกทริคหน่อยดิ
ก็คือแบบใส่ใจเขาอะกอดหอมพูดจาดีกับเขา
อืมถามตรงๆนะในวัยแบบนั้นแล้วอะยังมีแบบคุณยายหื่นไหม
โอ้โห
โอ้โฮเลยเหรอแอบโอ้โฮเลยเหรอยังไงอะพูดหน่อยสิขนาดไหน
แต่แต่หื่นหื่นเขาก็กอดจูบกอดหอมแต่เขาก็ไม่อะไรแค่เนี้ยครับ
อ๋อเขาก็แค่นั้นแหละใช่ไหมอืมส่วนใหญ่เหล่านี้ดื่มดีไหมครับ
ใช่ครับ
<chuckles>
ดีครับลูกค้าผู้ใหญ่ดื่มดีครับ
อืม มีติดต่อไหมว่าขอเลี้ยงเลยออกจากงานเถอะไปอยู่กับฉัน
เคยเคยมีครับก็แสนหนึ่งคือไม่เอา
ก็คือให้เงินเดือนว่างั้น
ใช่ให้เดือนละแสน
ทำไมไม่เอา
คือมันน้อยมันน้อยครับ
อืมเราได้มากกว่านั้น
ใช่ครับ
อือฮึแล้วถ้าเขาให้เยอะกว่านั้นน่ะ
ก็คือคือก็ไม่เอามันคือเราต้องการมาทำงานเราไม่ต้องการแบบมาอยู่กับเขาอะ
เคยโดนคนที่เป็นแฟนของผู้หญิงเหล่านี้สามีของผู้หญิงเหล่านี้ตามมาเอาเรื่องเราไหมครับเช่นเขาไปเจอไลน์เราคุยกับแฟนเขาคิดถึงจังเลยอยากหอมจังเลยไม่มาหาผมบ้างเหรออยากกอดน้องจังอยากกอดพี่จังอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบเฮ้ยเขารับไม่ได้ขึ้นมาเคยเจอปัญหาแบบนี้แล้วเราแก้มันยังไงอะ
ก็เจอแบบทักคุยกันแล้วเขาก็ตอบมาก็คือแฟนเขาแหละครับ
อือฮึ
เราก็จะเงียบไป
และและเขาเคยเคยเคยมาดักเจอเราไหมตามมาที่ร้านอย่างเงี้ย
ไม่ถึงขนาดนั้นแต่แต่เคสแบบนี้เคยมีแต่น้อยครับ
อือฮึเคยเคยเจอแบบรุนแรงสุดเลยถึงขั้นไหนความหึงนี่ฆ่าคนได้นะครับ
ใช่ครับแต่แต่เคสแบบนั้นผมไม่ค่อยจะเจอครับ
แล้วที่ร้านเคยเจอไหมเคยมีน้องๆหรือเด็กๆในทีมที่ตอนนี้เราดูแลเคยเจอในระดับนั้นไหม
ก็เคยมีข่าวอยู่ว่าเขาไปส่งแล้วทีนี้ก็คือโดนโดนทางแฟนเขารุม
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราแล้วเราทำยังไงกับในกรณีแบบนี้
ตอนนั้นก็
ที่จะหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเนี้ย
ปกติแล้วเขาแค่ส่งหน้าร้านแต่เกิดไปเจอกันข้างนอกอะปกติจะเจอตามตามร้านอาหารอะไรครับ
อืม อือฮึ
จะจะไม่มีปัญหาอะไร
อืมอ๋อถ้าถ้าเราออกไปเจอกันนอกรอบบ้างก็จะเจอกันตามร้านอาหาร
ครับ ใช่ครับ
ครับผมอ่าผมถามตรงๆเลยนะก็บอกว่า add ไลน์กันไว้อะอันนี้ผมนึกในแง่ของการทำธุรกิจด้วยซ้ำถ้าผม add ไลน์สมมตินะสมมติผมเป็นผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งคุยกับบูบูมแล้วผมก็แบบเอ๊ะฉันจะไปจ่ายให้ร้านทำไมวะบูมเราออกมาเจอกันข้างนอกเถอะได้ไหมไม่ต้องไปที่ร้านได้ไหมวันนี้อย่างนี้ก็ออกนอกร้านได้เลยดิก็ไม่ต้องไปนั่งที่ร้านสิ
ก็มีครับ
มันก็ทำได้ถูกเปล่า
ทำได้ครับ
เออแต่ในที่สุดแล้วตรงนั้นก็เหมือนกับเป็นบ้านหลังหนึ่งซึ่งเรา
ใช่ต้องต้องมาทำงานที่ร้านก่อน
อืมเพื่อเข้าไปเจอ
เขาเขาจะไม่กินนอกกัน
ครับผมบูมคิดว่าเราจะอยู่กับอาชีพนี้ไปยาวนานแค่ไหนหรือเรามองอนาคตของตัวเองไว้ยังไงบ้างเพราะจริงๆแล้วเราก็จบปริญญาตรีมาที่ผมพูดแบบนี้เดี๋ยวก็จะมีคนมองว่าเราให้เราให้ค่ากับบางอาชีพต่ำกว่าบางอาชีพเหรอวิศวกรมันเป็นอาชีพที่ทรงเกียรติกว่าการเป็นบาร์โฮสตรงไหนในเมื่อเขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิดเขาไม่ได้ขายเซ็กส์แบบนี้เป็นต้นแต่อะในทางกลับกันอาชีพแบบนี้บางทีก็ไม่ได้รับการยอมรับในสังคมในบางจุดกับคนที่ยังมัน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 ค่อนข้างจะเทาๆอ่ะนิดๆอยู่ในความรู้สึกของคนไทยด้วยอะเรามองว่าอนาคตตัวเองเราจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงหรือมองตัวเองว่าเราจะทำไปอีกนานแค่ไหน
ครับ ก็คือตอนนี้ก็ทำทำงานเก็บตังค์ไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะตัวเองขายไม่ได้อะจนกว่าตัวเองจะแบบคือไม่มีใครเรียกแล้วอะ
อือฮึ อืม
ก็คือได้เงินมาก็จะทำธุรกิจอะครับ
อือฮึก็คือก็ก็ก็จะไปเริ่มต้นทำธุรกิจเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้ก็คือทำเพื่อเก็บเงิน
ใช่ ใช่ครับ
ครับเพราะบูมบอกว่ามันเป็นอาชีพที่ก็ได้เงินเยอะจริงๆ
ใช่งานกลางคืนนะครับ
ครับ อืมอ่าเรารู้สึกยังไงบ้างที่เวลาเรามีคนรู้ว่าเราทำงานบาร์โฮสแล้วเขารู้สึกว่าเขาดูถูกเราหรือเขารู้สึกว่าแบบรังเกียจนะ
ผมเคยเจอแล้วแบบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยแบบผู้ชายเออเห็นเราทำงานกลางคืนแต่คือไม่สนใจอะครับคือเราทำงานเราได้ตังค์เราไม่ได้ขอเขากิน
อือฮึ อือฮึแล้วถ้าสมมุติว่าพี่ไปถึงพี่เอ่อไปถึงแล้วพี่แบบอยากได้ตัวท็อปอย่างเงี้ยมันแล้วพี่บอกอะสมมุติเราเป็นเซลส์ใช่ไหมตอนเนี้ยพี่เดินไปว่าธรรมดาไม่ต้องจัดมานะเสียเวลาเอาตัวท็อปมายืนเรียงเลยก็
ครับ
drink เท่ากันห้า drink ครับ
ใช่ครับเริ่มที่ห้า
อ๋อเหรออืม
ครับ
ครับผมมันมีไหมฮะว่าห้า drink ถ้าหากว่านั่งแล้วเขาไม่ขยับ drink อะกี่ drink และอ่ากี่กี่กี่นานเช่นแบบครึ่งชั่วโมงเขายังไม่
ก็
drink เพิ่มเลยเว้ยฉันลุก
ก็คือเขามาต่อให้เขามาเร็วมาช้ามันก็เริ่มที่ห้าดื่ม
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่ที่เซลล์เขาจะช่วยช่วยพูดอีกทีหนึ่งครับ
ทุกวันนี้มีบาร์โฮสแบบนี้เยอะมากน้อยแค่ไหนฮะในในเอากรุงเทพก่อนนะ
ทุกวันนี้มีร้านร้านร้านน้อยลงแล้วครับ
เพราะ
คือโควิด
อ๋อเหรอแสดงว่าก่อนโควิดเยอะกว่านี้
ใช่ ใช่มีหลายร้านแต่ตอนนี้มีแค่ไม่กี่ร้านใน ตรงนั้น
ก็มันยังแน่นอยู่ไหมฮะ
เยอะบ้างน้อยบ้างครับ แล้วแต่สถานการณ์
อืม
คนจีนก็เที่ยวเยอะครับ
ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเราไม่ได้มีเจตนาใดทั้งสิ้นในการที่จะมานั่งจัดลำดับ ศักดิ์ศรีของแต่ละอาชีพว่าอาชีพใดอยู่ลำดับที่เหนือกว่าอาชีพใดผมคิดว่าตราบใดที่สุจริตด้วยเจตนาทุกอาชีพก็น่าจะได้รับเกียรติใกล้เคียงกันหรือเท่ากันในสังคมเช่นเดียวกันกับสิ่งที่วันนี้เราได้รู้จักกับอีกหนึ่งคนจริงที่อยู่ในธุรกิจนี้นะครับแล้วก็เลือกที่จะทำแบบนี้แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวด้วยธุรกิจนี้เช่นกันอีกหนึ่งความจริงที่สะท้อนออกมาผ่านรายการของเราในเคลียร์ชัดๆวันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับคุณบูมนะครับ host ตัวจริงจากบาร์โฮสที่มีอยู่ในประเทศไทยของเรานี่แหละครับขอบคุณคุณบูมครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับเคลียร์กันในทุกๆประเด็นไปพร้อมกันกับ Fisherman Friend Cherry หอมเข้มสดชื่นจากอังกฤษโซกู๊ดนมทางเลือกเพื่อสุขภาพจากออสเตรเลียผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าดาผิวสวยได้ในสไตล์คุณตั้งงีสุนซูเปอร์สโตร์เครื่องแต่งกายแบรนด์ Celeb Be Different Be Celeb Neta Popularizer of Smart อี วี สรรสร้างนวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าเพื่อทุกคนรวมถึงรัศภูมิคลินิกนะครับ อ่ะอย่างน้อยที่สุดผมรู้นะฮะว่าผมมีทางเลือกอีกหนึ่งอาชีพแล้วครับเพราะว่าน้องบูมบอกว่าถ้าพี่อั๋นไปอยู่บาร์โฮสก็น่าจะได้หลายดื่มอยู่ใช่ไหมฮะ
เป็นดาวเลยครับ
เป็นดาวเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
โอเค <laughs> ไม่แน่นะอาจจะมีเทปพิเศษของเคลียร์ชัดๆก็ได้เดี๋ยวผมลองคุยกับโปรดิวเซอร์อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าโปรดิวเซอร์ผมเนี่ยในหูผมเนี่ยนะฮะถามคำถามมาเยอะมากมีความสนใจเรื่องนี้มากเป็นพิเศษจริงๆแซวนะแซวหมดเวลาแล้วนะครับ รีรันกันคืนนี้ห้าทุ่มกับยี่สิบนาทีเจอกันทุกวันบ่ายโมงแบบนี้สดๆจันทร์ถึงศุกร์กับเคลียร์ชัดๆวันนี้ bye bye สวัสดีครับ